กุนขแมร์หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้ว นักมวยกุนขแมร์สายเหลี่ยม เจอนักมวยไทยแก้ทางจนหลับ แฟนกุนขแมร์บ่นอุบ โทษทุกอย่าง โทษกรรมการ โทษนักมวยต่างชาติ โทษทุกอย่าง ยกเว้น โทษตัวเอง ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้แอดก็มีไฟท์กุนขแมร์มาให้ได้ชมกันอีกแล้วนะฮะ เป็นไฟท์ที่ชกกันไป เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาครับ ถ่ายทอดทางช่องทีวีไฟท์ของกัมพูชาหรือว่าช่อง 5 กัมพูชานั่นเองนะครับ โดยคู่ที่แอดนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมในวันนี้นะครับ เป็นคู่รองคู่เอกของรายการครับ เป็นการพบกันระหว่างนักมวยไทยชาวอิหร่านนะครับ ที่มีชื่อว่าเมดาร์เฮดารีนะฮะ ซึ่งปกติเมดาร์เฮดารีก็ชกอยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ยแหละครับ ในรายการอย่าง RWS ซึ่งไฟต์ล่าสุดที่ชกในประเทศไทยของเราก็ประมาณสักเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ เป็นการพบกันกับนักมวยไทยลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับเบคแฮมสอบุญธรรมนั่นเอง โดยในไฟต์นั้นนะครับเบคแฮมก็สามารถเอาชนะคะแนนไปได้นะแบบดุเดือดสุดมันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเมดาร์นั้นก็เป็นนักมวยสายบู๊สายพละกำลังเหมือนกันนะครับ วันนี้ต้องโคจรมาพบกับนักมวยเจ้าถิ่นครับ วงวิชัยนะฮะนักมวยตัวความหวังของกุนขแมร์อีกหนึ่งตัวนะครับในรุ่น 72 กิโลกรัม เจ้าตัวเองนั้นนะครับในช่วงอดีตเนี่ยทางฝั่งแฟนๆกุนขแมร์เขาก็หวังว่าวงวิชัยนั้นจะขึ้นมาอยู่ในระดับใกล้เคียงหรือไล่กันกับพรหมสำนังให้ได้นะฮะแต่ปรากฏว่าพอมีทูลเทลาครับถูกอับเปหิไม่สามารถชกมวยไทยในประเทศไทยได้ ก็เลยต้องกลับไปอยู่ในกัมพูชาทำให้ความสำคัญของวงวิชัยนั้นถูกลดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็ยังเป็นขวัญใจของแฟนๆกุนขแมร์อยู่ โดยสไตล์การชกของวงวิชัยนะครับจะเป็นมวยเหลี่ยมครับคุณผู้ชมครับก็คือพยายามหาจังหวะหาเหลี่ยมนะฮะและบ่อยครั้งที่เจ้าตัวชนะฟาวได้ด้วยการใช้เหลี่ยมให้นักมวยต่างชาติโจมตีเข้าไปที่ด้านหลังของตัวเอง และสุดท้ายตัวเองก็จะเป็นฝ่ายชนะฟาวไป วันนี้แฟนๆกุนขแมร์ก็มารอเชียร์อยู่เหมือนเดิมนะครับโดยมวยคู่นี้ครับมีอายุที่ไล่เลี่ยใกล้เคียงกันมากฮะวงวิชัยอายุ 28 นะครับเมดาร์นั้นอายุ 27 แต่เมดาร์นั้นมีส่วนสูงช่วงชกที่ดีกว่านะครับส่วนวงวิชัยก็ได้หนากว่านิดหน่อย ส่วนประสบการณ์ชกนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะนักมวยกุนขแมร์นี่ต้องอยู่เฉียด100 ไฟต์ครับวงวิชัยชกมาแล้วกว่า 95 ไฟต์ชนะ 75 เป็นการน็อกไปถึง 41 นะครับโดยการชนะฟาวเขาก็นับเป็นน็อกนะฮะส่วนเมดาร์นั้นนะครับชกมาแล้ว 32 ไฟต์ครับชนะ 27 เป็นการน็อกไป 5 ครั้งนะครับเริ่มต้นก็มีการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการตระการตาตามสไตล์กุนขแมร์เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับแฟนๆกุนขแมร์นี่ไปนั่งรอเชียร์กันเต็มสนามเลยนะฮะโดยช่อง 5 ของกัมพูชาเนี่ยถือเป็นช่องแร แรกๆในกัมพูชาเลยนะครับที่มีการถ่ายทอดมวยไทย ซึ่งสมัยนั้นใช้ชื่อว่าประดังเสรีนะฮะก่อนที่จะไม่รู้ว่าไปลืมตัวอีท่าไหนกลายเป็นกุนขแมร์ไปซะได้นะครับโดยทีมงานของประเทศไทยของเรานี่แหละครับเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการปูพื้นฐานในการถ่ายทอดสดมวยในกัมพูชา หลายๆ คนก็สงสัยนะครับว่าไทยจะไปช่วยทำไม ช่วงนั้นเป็นนโยบายของประเทศของเราครับที่จะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าในยุคของพลเอกชาติชายชุนหวันแล้วต่อเนื่องมาถึงยุคของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนะครับเราไปทำให้ทุกอย่างแล้วครับในสมัยนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนรัฐธรรมนูญ วางระบบการศึกษา ระบบสาธารณูปโภครวมไปถึงการถ่ายทอดสดทีวีวิทยุต่างๆ ไทยก็เข้าไปสนับสนุนช่วยเหลือในช่วงนั้นนะครับหลังจากเปิดตัวกันเสร็จสรรพครับคุณผู้ชมครับเล่าสรรพคุณของนักมวยทั้งสองฝ่ายแล้วเรียบร้อย ก็ปล่อยให้นักมวยทั้งคู่ได้ไหว้ครูกันครับแน่นอนว่าวงวิชัยนั้นนะครับเป็นนักมวยสถิติสวยงามของกุนขแมร์นะฮะถึงคราวที่จะมาต้องชกกับนักมวยต่างชาติที่มีสถิติดีในแม่แฟนๆกุนขแมร์เขาก็หวังแล้วครับว่านักมวยของตัวเองนั้นจะทำผลงานได้ดีอีกครั้ง โดยในระหว่างที่เล่าสรรพคุณเนี่ยนะฮะทางกรรมการทางฝั่งกัมพูชาก็บอกว่านักมวยอิหร่านคนนี้นั้นเคยชกในเวทีใหญ่ๆมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นเวทีในประเทศไทย หรือเวทีในประเทศเวียดนามเล่ามาถึง RWS ไทยไฟท์ด้วยนะครับจากนั้นกรรมการก็เรียกมาที่กลางเวทีนะครับบอกกติกาแล้วก็ปล่อยให้พี่เลี้ยงถอดมงคล เสียงระฆังลั่นลงครับกรรมการสับมือให้เริ่มชกกันครับเป็นมวยรุ่นใหญ่นะฮะแฟนๆกุนขแมร์เขาชอบนะครับนักมวยตัวใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่นักมวยรุ่นเกิน 70 กิโลกรัมของกัมพูชานี่ชกกับต่างชาติทั้งนั้นนะฮะไม่ค่อยจะได้ชกกันเองแล้วนะครับโดยการชกเป็นมวย 5 ยกนะครับแรกๆก็ยังเชิงกันอยู่ละครับ1 นาทีแรกก็ผลัดกันออกอาวุธเล็กๆน้อยๆนะครับยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย แต่เมดาสนั้นเป็นนักมวยสายบู๊นะครับคุณผู้ชมครับตอนชกกับเบคแฮมนี่เล่นเอาเบคแฮมลำบากเหมือนกันสุดท้ายวงวิชัยกระโดดเหมือนจะจามศอกใส่ทางของเมดาสนะครับเมดาสก็ล็อกเอาไว้แล้วครับคุณผู้ชมครับเหมือนเดิมครับวงวิชัยพยายามจะใช้เหลี่ยมนะครับโดยการพลิกเอาตัวเองหันหลังให้กรรมการจะได้แยกออกนะฮะแต่เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรครับกรรมการก็สั่งแยกออกมาทำให้เมดาสรู้สึกไม่ค่อยพอใจครับเมดาสก็บอกว่ายังไม่ถึงจังหวะที่ควรจะแยกเลยนะครับเจ้าตัวกำลังจะใช้เข่านะสุดท้ายเมดาสเหมือนโมโหครับเดินเข้าหาครับเข้าคลุกวงในพยายามจะใช้ทั้งเข่าและศอกครับทางฝั่งของวงวิชัยก็พยายามจะพลิกตัวฮะเพื่อใช้ท่าไม้ตายสุดท้ายใช้จมูกของตัวเองโจมตีไปที่เข่าของเมดาแต่พลาดครับลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นครับโดนเข่าไป2ทีเลยนะฮะคุณผู้ชมเต็มเต็มหน้าเลยครับร่วงลงไปกองอยู่ที่พื้นเจ้าตัวก็ไม่ยอมลุกแล้วครับปล่อยกรรมการนับไปฮะกรรมการก็พยายามนับช้าช้านับช้าช้า นับช้าช้า นับช้าช้าแต่วงวิชัยก็ไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้ครับสุดท้ายแพทย์สนามต้องรีบขึ้นมาดูอาการจบลงอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมครับภายในยกที่1เท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าแฟนๆกุนขแมร์นั้นจะรู้สึกไม่พอใจครับคุณผู้ชมครับต่างก็โทษโบยตีโพยตีพายนะครับหาว่านักมวยไทยชาวอิหร่านนั้นไม่มีน้ำใจ บ้างหาว่ากรรมการนั้นไม่ทันเกมบ้างหาว่ากรรมการผู้ควบคุมด้านล่างนั้นทำไมไม่บอกกติกาให้มันชัดเจนทำไมถึงปล่อยให้นักมวยอิหร่านเอาเข่าไปกระทุ้งใส่หน้าของนักมวยตัวเองได้แบบนี้ก็เรียกได้ว่าเจ็บช้ำน้ำใจแบบสุดๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะครับซึ่งคอมเมนต์ที่แอดนำมาอ่านให้คุณผู้ชมได้รับฟังในวันนี้นะครับมาจากเพจข่าวกุนขแมร์ที่มีชื่อว่ารันโดกุนขแมร์ไฟเตอร์นะฮะโดยทางเพจนะครับเขาถามว่าการที่นักมวยต่างชาติชนะนักมวยเราได้ในครั้งนี้มันผิดกติกาหรือเปล่านะฮะโดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่าเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขาโดนเข่าเข้าไปเต็มเต็ม คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าให้เขาชนะได้ยังไงก็ในเมื่อเห็นอยู่ว่าเขาทำผิดกติกาจังหวะนี้เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นจังหวะที่โจมตีใส่กันเลยรู้ไหมว่าเขามาโดนกระแทกหน้าน่ะมันสลบได้เลยนะทำไมกรรมการไม่หยุดเกมให้ทันหลังจากนั้นก็มีคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่ฉันก็เห็นด้วยอีกคนกรรมการน่ะทำตัวเหมือนหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าในฐานะของคนเขมรคนหนึ่งฉันขอให้แบนกรรมการคนนี้อีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าใช่ฉันสงสัยจริงๆทำไมกรรมการไม่จับแยกคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเห็นภาพนี้แล้วฉันรู้สึกเศร้าจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันละขำจริงๆแต่ไม่ได้ขำนักมวยของเราหรอกนะแต่ขำกรรมการกรรมการทำตัวอย่างกับคนเมาแยกไม่ออกเลยใช่ไหมเนี่ยมันเป็นการฟาวชัดๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่านักมวยของเรานั้นยังไม่แข็งแกร่งเท่ากับนักมวยคนอื่นหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่แรงน่ะมันต่างกันจริงๆฉันไม่เข้าใจตัวก็ใกล้เคียงกันทำไมแรงสู้เขาไม่ได้ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าฉันงงจริงๆนักมวยของเราน่ะขยับตัวเหมือนอย่างกับคนไม่มีแรงทำตัวเหมือนคนไม่ได้กินข้าวคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่าวงวิชัยสู้เขาไม่ได้ทำไมนักมวยของเราแต่ละคนขึ้นไปชกมันดูเหมือนนักมวยเหนื่อยๆยังไงก็ไม่รู้คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าฉันไม่เข้าใจจริงๆทำไมต้องตัดสินเข้าข้างนักมวยต่างชาติด้วยความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าโดนเขาเข้าไปเต็มหน้าแบบนั้นดีแค่ไหนแล้วที่ไม่สลบยาวคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าทำไมกรรมการไม่จับแยกออกจากกันฟะดูการเคลื่อนไหวก็รู้แล้วถ้าเป็นแบบนี้ยังไงนักมวยของเราก็เสียเปรียบคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่านักมวยของเราโดนเขาจับปล้ำอยู่ในการควบคุมของเขาทั้งหมดสุดท้ายนักมวยของเราก็แพ้เขาความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่ากรรมการควรจะจับแยกออกจากกันสิถ้าแยกตั้งแต่แรกนักมวยของเราก็ไม่โดนเข่าของเขาเห็นได้ชัดเลยว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่านักมวยต่างชาตินั้นไม่ได้ผิดอะไรหรอกเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ชนะในฐานะของผู้เล่นแต่คนที่ต้องคุมเข้มเพื่อปกป้องนักมวยของตัวเองน่ะคือกรรมการฉันโทษกรรมการและฝ่ายจัดการแข่งขันแต่เมื่อตัดสินไปแล้วให้ฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายชนะแพ้ก็คือแพ้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่า นักมวยของเรานี่มันช่างนุ่มนิ่มจริงๆความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าฉันละสงสัยจริงๆสรุปแล้วนักมวยของเราขี้เกียจซ้อมใช่ไหมทำไมมันช่างดูนุ่มนิ่มแล้วก็อ่อนแอขนาดนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็บอกว่านักมวยฝ่ายน้ำเงินชนะนั้นถือว่าถูกต้องแล้วความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าฉันว่าวงวิชัยน่ะเลิกต่อสู้ไปเถอะปั้มแขนนี่ก็สู้เขาไม่ได้ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่ากรรมการควรแยกตั้งแต่ตอนนักมวยกอดกันตั้งแต่แรกแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าการที่นักมวยต่างชาติชนะไม่ผิดกติกาหรอกมันถูกต้องแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ากฎการแข่งขันน่ะมันก็ควรจะรักษาไว้สิเนื่องจากกรณีนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าวงวิชัยน่ะถูกกระชากเข้ามาตีเข่าโดยผู้เล่นต่างชาติซึ่งการตีเข่าแบบนี้เนี่ยมันควรจะผิดกฎสิดังนั้นจึงเห็นได้ชัดเลยว่าผู้เล่นคนนี้น่ะผิดกฎถึงแม้เขาจะถูกตัดสินให้ชนะก็ตามหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นดุลพินิจของกรรมการนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องโทษกรรมการคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ากรรมการของเราน่ะเชื่องช้าเกินไม่ทันเหลี่ยมของนักมวยฝ่ายน้ำเงินเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าในฐานะกรรมการน่ะต้องมองให้รอบด้านสิต้องดูให้ดีก่อนไม่ใช่ปล่อยให้คนอื่นเอาเข่ามากระแทกใส่หน้านักมวยของเราแบบนี้ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่ากรรมการคนนี้เนี่ยที่แรกเห็นเหมือนฟอร์มกำลังร้อนแรงแต่ในนัดนี้ฉันต้องร้องออกมาเลยเพราะเขาวิ่งไม่ทันนักมวยฝ่ายตรงข้ามจนทำให้อีกฝ่ายผิดกฎแต่ก็ชนะได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเขาชนะไปแล้วก็คือชนะเพราะมันเป็นการวัดกำลังของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายฝ่ายที่สู้ไม่ได้ก็ต้องพ่ายแพ้ไป คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าจะโทษใครดีระหว่างคนสวมเสื้อขาวกับคนสวมกางเกงน้ำเงินเป็นกรรมการแต่อยู่ข้างหลังนักมวยคนอื่นเคลื่อนตัวก็แทบจะไม่ทันสุดท้ายมันก็รักษาความเป็นกลางเอาไว้ไม่ได้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่ากรรมการของเราเข้าข้างผู้เล่นฝั่งตรงข้ามใช่ไหมเข้าข้ามพวกฝรั่งนะสิกว่าเขาจะไม่มาชกบนแผ่นดินเขมรของเราหรือไงคุณอยู่บนแผ่นดินของเขมรก็ต้องดูแลนักมวยเขมรของเราสิการทำผิดกติกาแบบนี้มันต้องชูมือให้นักมวยของเราเป็นฝ่ายชนะมันถึงจะถูกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าแพ้ก็คือแพ้สิ่งที่แพ้ก็คือความแข็งแกร่งและความหนักหน่วงมันสู้อะไรนักมวยต่างชาติไม่ได้เลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าทำไมนักมวยต่างชาติถึงตัวใหญ่กว่านักมวยของเรามากนักความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่านักมวยต่างชาติคนนี้เนี่ยไม่มีน้ำใจนักกีฬาเอาซะเลยในขณะที่กรรมการสะกิดให้เขาหยุดทำไมเขาไม่หยุดครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆกุนขแมร์นะครับต่อมวยไฟนี้ที่แอดนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังถึงทัศนคติของพวกเขากันนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับจังหวะแบบนี้เรียกว่าฟาวได้ไหมถ้าเป็นมวยไทยของเราหรือว่าเป็นเพราะกรรมการนั้นไม่ทันเหลี่ยมไม่ทันเกมจริงๆหรือเป็นเพราะนักมวยกุนขแมร์เองต่างหากที่พยายามจะใช้เหลี่ยมจนเกินไป ถูกอีกฝั่งหนึ่งแก้ทางได้พอเจ้าตัวแพ้ขึ้นมาแฟนๆกุนขแมร์ก็ออกมาโวยวายนะครับคุณผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ